หลังจากที่ผมลงคลิป Indigo Park เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็เลยลองมองหาเกมใหม่ๆ เกมอินดี้ที่จะคอยเติมเต็มจิตใจของผมที่ว่างเปล่าเนี่ยให้กลับมาสดใสร่าเริงได้อีกครั้งหนึ่ง
มันจ้าซะเหลือเกิน
และผมก็ได้มาเจอเกมนี้ Amanda the Adventure ทู เพราะว่าแม่งให้ demo ฟรีมาด้วย ซึ่งดูจากภาพเกมนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมใสๆนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวนะครับ อ่า ดูท่าแล้วเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะฮะ
You're not going to help me? I, I can do this by myself. No way.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel เมื่อกี้เรามาอยู่กันในเกม Amanda the Adventurer ทู นั่นเองนะครับผม โอเค ก็เกมนี้นะฮะ อย่างที่บอกเลยมันมีภาคแรกด้วยนะฮะ แต่ว่าเห็นเขาบอกกันว่าภาค สอง นี้นะฮะ มันมาก่อนภาคแรก แสดงว่าภาคนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของ Amanda นั่นเองนะฮะ โอเค จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เราไปรับชมกันได้เลยกับ Amanda the Adventurer ทู ไหนดูซิว่าในเกมนี้จะมีอะไร โอเค เหมือนเราจะอยู่ที่ห้องสมุดนั่นเองนะครับผม นี่เรามาทำอะไรในที่แบบนี้กันเนี่ย นาฬิกา อู้ นี่มันเที่ยงคืนแล้วนี่ว่า โอ้โห วันปล่อยผีซะด้วย เวลาผีออกมาลันลานะฮะ ไง ฉันเวนดี้เวิร์น เป็นผู้ช่วยส่วนตัวส่วนตัวของคุณ สแกนหนังสือแล้วก็ตรวจเช็คประวัติได้เลย อ๋อ เหมือนเราจะเป็นบรรณารักษ์หรือเปล่านะครับผมนี่ไม่แน่ใจนะ มีเอกสารด้วย เฮ้มาการเร็ตฉันเจอเทปอะไรก็ไม่รู้ในหนังสือตอนเอามาคืนน่ะ ก็ยังไม่ได้ดูหรอกนะ หวังว่าเธอเนี่ยจะดูแทนฉันหน่อย มันอยู่ที่ตู้เก็บของน่ะจำรหัสได้สินะ แล้วก็ยังมีหนังสือบางเล่มด้วย ที่เธอเนี่ยน่าจะไปตรวจดูหน่อย เหมือนในหนังสือเนี่ยจะมีใครขีดเขียนอะไรลงไปก็ไม่รู้อ่ะ สาบานได้เลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมันรอบที่ห้าแล้ว ฉันแบ่งจัดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าไอคนที่เข้ามาทำงานใหม่เนี่ย มันดันเอาไปเก็บไว้ที่เดิมสิ ช่วยเจียดเวลาให้หน่อยนะ ฝากดูให้ที อ้อแล้วก็อย่าอยู่ดึกด้วยล่ะ Good night ฝันดีจากโซฟี โอโซฟีแบบกระชับ <laughs> โอเค ได้เลย หนังสือ อุ๊ย มีอะไรก็ไม่รู้ฮะ เจ พี หก โอ้ ยังดีนะเป็น เจ พี ถ้าเป็น เจ เอ วี นี่ โอ๊ย กูก็ กูก็ไปได้นะ โอเค มีโคมไฟด้วย โอเค เอ้าทำไมเปิดไม่ได้วะ สงสัยฉากเฉยๆนะฮะ โอเคครับ โซฟีบอกว่ามันมีหนังสือที่ใครก็ไม่รู้นะฮะ ขีดเขียนลงไปนะครับผม เล่มนี้หรือเปล่าเนี่ย มันวางอยู่กับพื้นด้วย โอ้โห เห็นหน้าปกแล้วกูขนแขน stand up กันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะแล้วมันยังไงอะต้องเก็บที่เดิมมะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันตกมาตรงนี้ ยังไงสิผมจะเก็บหนังสือที่มันตกอยู่กับพื้นแล้วกันนะฮะ เล่มไหนที่มันดูแบบว่าไม่ชอบมาพากลแปลกๆอย่างเล่มนี้ ไหนดูซินี่คือหนังสืออะไร อุ้ยหนังสืออะไรวะเฮ้ยเล่มนี้ก็มี ดี เอส สาม นะครับผม คืออะไรอะ รหัสเหรอ รหัสอะไรก็ไม่รู้นะฮะวางไว้ก่อนแล้วมันมีกี่เล่มเลยเนี่ยที่แบบว่ามีคนขีดขีดลงไปเห็นเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเทปด้วยนั่นเองนะฮะ แสดงว่ามันต้องมีทีวีที่ใส่เรื่องเทปลงไปหรือเปล่านี่อะไรอ่ะนี่โซนเด็กนะครับผมโอ้ โอ้นี่ไงมีจริงด้วยเว้ย เราต้องมาใส่เทปในนี้ต้องหาเทปด้วยใช่เปล่าวะเนี่ย ว่าแต่เอ้ยนี่ไงเจอแล้วอีกเล่มหนึ่ง อันนี้เป็นเลขแปดขีดยาวเลยโอ้นี้ก็มีฮะ เอาเก็บสองเล่มไม่ได้เหรอโอ้โหแล้วกูก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้ตายเหอะ เฮ้ย ใครมันอุตริเขียนลงไปวันนี้ ให้ตายเหอะอย่าให้กูเจอนะมึงใครแม่งขีดเขียนลงในหนังสือเนี่ยไม่งั้นกูจะจับเล่นหักนิ้วหกกระบวนท่าและยัดลงในรูสาคูถั่วดำของมันแน่ เล่มสุดท้าย ไหนดูซิ เอ้าเล่มนี้ไม่มีเว้ย หยังบอนี่โอเค น่าจะได้มาครบแล้ว เราต้องทำยังไงอะเล่มนี้โคตรหลอนเลยฮะ อ๋อไม่ใช่โคมไฟเอ้าไอ้นี้มันไอ ที่สแกน คิว อาร์ code นี่หว่าเอ้า <laughs> ผมนึกว่าโคมไฟ คาโรไลน์ฮันเตอร์โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่นี่ชื่อใครวะ อ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง <laughs> เอ่อสแกนดูก่อนนะ The Legion Curse นี่ไงโอ้โหรายชื่อคนยืมหนังสือโคตรเยอะเลย มันต้องมีอะไรแบบบางอย่างหรือเปล่า อืมเดี๋ยวก่อน เฮ้ย อะไรวะ ใครอยู่ข้างบนเพดานวะเดี๋ยวก่อน เหมือนเหมือนมีอะไรจะลงล่วงลงมาเดี๋ยวก่อน ใครแม่งขึ้นไปเล่นข้างบนวันนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็มี โอ้ ยังมีอยู่ฮะโอเค <laughs> ดีนะกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นเลขห้า หรือว่ารหัสป่ะน่าจะเป็นรหัสผ่านนะครับผมรหัส คิว อาร์ code ไงที่ในโซฟีบอกไว้ในจดหมายนะฮะ หวังว่าจะจำรหัสได้โอเคมีรหัสอะไรบ้างวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ หกห้าสามแปดตัวสุดท้ายเลขแปด อ๋อนี่ไงมันมี รหัสโอ้ตัวรหัสตรงนี้ฮะสุดท้ายคือเลขแปด แล้วเล่มไหนมันมาก่อนมาหลังวะเนี่ยเล่มนี้ก่อนปะวะ อ่ะเล่มนี้หกอ่ะอันนี้เลขหก เล่มไหนมาก่อนมาหลังวะ ส่วนเล่มนี้ อันนี้สามหรอ อันนี้เลขห้า โอเคเลขห้าเลขห้าหกสามห้าแปด ใช่ปะวะ ลองดูก่อน เฮ้ย ใช่จริงด้วย What มันเรียงกันยังไงวะเนี่ย <laughs> ตอนแรกเห็นแม่งเงียบนึกว่าไม่ใช่ละเอ้าใช่เฉย โอเค ผมได้มาแล้วฮะ ได้แบบงงๆ ทีนี้ก็เทปมาใส่ในเครื่องเล่นเทปนะฮะ มา มาดูกันว่ามันจะมีอะไร ในเกมลันลาแบบนี้นะฮะ Amanda Adventure ว้าว <laughs> เหมือนเด็กเลยกู
Hi, friends.
ไงเพื่อน
I'm Amanda.
ฉันอแมนด้า
Have you ever wanted to go far, far away?
เธออยากจะไปเที่ยวที่ไกลๆหรือไหม
Well, we
แน่นอน
can.
แน่นอนอยู่แล้ว
At least in our imaginations we can.
แค่ในจินตนาการนะนะ
With my magic train!
ด้วยรถไฟเวทมนต์ของฉัน
If you could visit anyone in the world,
และคุณ สามารถไปหา ใครก็ได้ในโลกใบนี้
who would you go see?
คุณอยากไปหาใครมากที่สุด What the ใครวะ พ่อมึงได้ไหม <laughs> Y O U R U เอ้า
Do you really think you could do that?
ยังพิมพ์ไม่เสร็จเลย มันดูน่าสนุกจุงเบย
I love to daydream about all the places I could
ฉัน ชอบฝันกลางวันเสมอ เลยเกี่ยวกับทุกที่ที่ฉันชอบ ไป
think about all the places we can go.
ทุกที่ที่ฉันไปได้
Let's plan a trip.
มา วางแผนกันเถอะ
I've made pictures of all the places I want to go.
ฉันวาดภาพ ทุกที่ ที่ฉันอยากไปเยอะมาก โอ้ว้าว มีหอเอ็นพิซซ่าด้วยนะฮะ เอ้ยไม่ใช่
But wow, it's so dark in here.
โอ้ว้าว ในนี้มืดจังเลย
I open the curtain or turn on the lamp.
เรา จะเปิดผ้าม่านหรือโคมไฟดีนะ อืม เปิดผ้าม่านหรือโคมไฟก็ไม่รู้ แต่เปิดหน้ามึงได้ไหมอแมนด้า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผ้าม่านดีกว่า จะได้แบบว่ารับแสงตะวันด้วย ไป เปิดเลยอีหนู เปิดก่อนได้เปรียบ เอ้ยไม่ใช่
That's much better.
ดีเยี่ยมไปเบ ย
Now let's plan that trip.
เอาละมาวางแผ นทริปนี้กัน
There are three places I want to go on my magic train today.
มีสามที่ที่ฉันอยากไปด้วย รถไฟเวทมนต์ของฉัน
First, I want to see the Eiffel Tower.
ที่ แรก ฉันอยากไปดูหอไอเฟล
Where can I do that?
มันอยู่ที่ไหนนะ เออหอไอเฟล <laughs> กู กูบอกว่าหอเอ็นปีซ่า เออ <laughs> ลืมโทษโทษ หอไอเฟลนะฮะ เอ๊ที่ไหนนะ ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันลอนดอนแน่ๆเลยนะฮะ
That would be a fun place to see.
แม่ที่นั่นก็ อยากไปเหมือนกัน
But the Eiffel Tower isn't there, silly.
แต่ว่าเรา ต้องไปหอไอเฟลเจ้าโง่เอ้ย เอามึงด่ากูเหรอเดี๋ยวก่อน <laughs> โอเคอันนี้ก็ได้
We'll go to Paris first on the magic train.
เราจะไปที่หอไอเฟล ด้วยรถไฟเวทมนต์ของฉัน
Hmm, it looks like a ticket to Paris costs two coins.
ดูเหมือนต้องใช้ตั๋ว ไปที่นั่นด้วยสองเหรียญเลย แหละ
Let's see what I have in my piggy bank.
มาดูกัน ว่าเจ้าหมูน้อยของฉันจะมีตังค์ไหมนะ
What's the Best way to open this piggy bank.
เราจะ เอาตังออกมาจากเจ้า หมูตัวนี้ยังไงดีนะ
I can pull out the plug,
ดึงจุกตรงนี้หรือว่า
or I can smash it!
ทุบมันดีกันล่ะ โอ้โหทำไมต้อง smash ด้วย <laughs> คำนี้นี่คือเหมือนกับอยากให้เรา smash มันมากๆ อยากให้ทุบมันเหลือเกินนะครับผม อุ้ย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 เสียงอะไรวะ เพดานจะถล่มใส่หัวกูไหมเนี่ย โอเคครับอ่าต้องทุบอะอยากทุบเหลือเกิน <laughs> ทุบแม่งได้ไหม นี่ทุบแม่งเลย
<laughs> This is gonna be fun!
นี่แหละถึงน่าจะ สนุก
Good night, Mister Piggy.
ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าหมูน้อย นี่ไงทุบแม่งเลย วาย เดี๋ยว โอ้โหมึงแบกไหวได้ไงเนี่ย
Let's count them together.
มานับกันดูเธอหนึ่ง
One, two,
สองสาม
three,
สี่
four,
ห้า
five. That's more than enough for our first stop.
นั่น มากพอสำหรับใน การไปเที่ยวเลย ล่ะ
We just need to take away two coins.
แต่เราต้องใช้แค่สองเหรียญ
Can you count them?
เธอลองนับดูได้ไหม สองเหรียญนะฮะ ไปที่หอไอเฟล อ่า
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
ต่อ ไปที่ฉันอยากจะไป เป็น ที่ที่สุดวิเศษ มันทำให้ฉันเนี่ยนึกถึงเพื่อนของเราเกรทเทนยังไงล่ะ
Let's go to the Isle of Dead Dolls!
ไปกัน เลยที่เกาะตุ๊กตาแห่งความตาย
Where can I find that?
มันอยู่ที่ไหนนะ เกาะตุ๊กตาแห่งความตาย อ๋อโอเค ที่นี่แหละ เม็กซิโก
Our next stop is Mexico City!
จำได้ เอาละต่อไปที่เม็กซิโก
A ticket to Mexico City on my magic train costs three coins.
แล้วตั๋วไหนการไปเที่ยวเม็กซิโกต้องใช้สามเหรียญเลย เอ
Um,
อ
anyway, that ticket costs three coins.
ยังไง ก็ตาม มันต้องใช้สามเหรียญเลยสินะ
So let's take those away from what we have.
งั้นเราเอาออกสามเหรียญกันเถอะ
One, two,
หนึ่ง
three.
สอง สาม
Oh no, that's all our coins.
โอ้ ไม่นะ เหรียญ ทั้งหมดของ
And I still have one more place I want to visit.
ฉัน ฉันอยากจะไปอีกสักที่จัง เลย
We need some more money.
ฉันต้องการเงิน มากกว่านี้
What are we going to do?
ฉันจะไปหาจากที่ไหนดีล่ะ ปล้นธนาคารไงไม่ใช่
I can sell one of these for some coins.
ฉันขายของพวกนี้เพื่อเอาทุนกลับมา ได้
Which one do you think will get us the most coins?
คิดว่า อันไหนเนี่ย น่าจะขายได้กำไรมากที่สุด โอเคครับผม บางคนอาจสงสัยว่าผมรู้ได้ไงว่าเกาะตุ๊กตาเนี่ยอยู่ที่เม็กซิโกนะครับผม คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมชื่นชอบในการแบบว่าศึกษาหาเรื่องลี้ลับอะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ลึกลับอะไรประมาณนั้นนะฮะ คือเรื่องผีก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับผม ผมก็เลยจำได้ว่า เอ้ย ไอเกาะตุ๊กตาเนี่ย ผมเคยเปิดเน็ตดูว่ามันน่าจะอยู่ที่เม็กซิโกคุ้นๆอยู่ เออ ก็เลยจำได้ไง พอพูดถึงเกาะตุ๊กตาปั๊บเนี่ยรู้เลยว่าภาพเมื่อกี้คือเม็กซิโก เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าภาพนั้นเนี่ยเป็นที่อียิปต์ <laughs> โอเค พอน้องพูดว่าเกาะตุ๊กตานี่คือใช่เลยครับเม็กซิโกแน่ๆ โอเคครับ เป็นไง โอ้โห ดูฉลาดมากเลยกูคลิปนี้ ตุ๊กตาหมีตาหลุด โอ้โห มึงกล้าขายมาก ไอ้นี่ก็คอจะหักแล้ว <laughs> กูว่าอันนี้แล้วกัน อันนี้ดูสมบูรณ์แบบมากสุดแล้ว โอเค น้องไก่
Let's sell Funny Mister Rooster!
เอาเจ้าไก่มหาสนุกนี่ไปขายแล้ว กัน
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared,
มีคนให้ฉันมา ในตอนฉันรู้สึกเศร้า และกลัว
and it made me laugh.
มันทำให้ฉันรู้สึกหัวเราะได้
I hope we can go make someone
หวังว่าเจ้าไก่ตัวนี้จะทำให้เจ้าของคนใหม่หัวเราะได้นะ โอ้รัก อ้าว เดี๋ยว ฮะ
Wow, I got three coins from Mister Richter.
ขายแล้ว เหรอ ว้าว ได้มาสามเหรียญเลย
Okay, let's see how much our next destination costs.
เอาละ มาดูกันว่าต้องใช้เท่าไหร่ ในการไปที่นั่น
I love learning about history on my trips.
ฉันรักที่จะได้ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ระหว่างการเดินทาง
Where can I take a tour and learn about
ทางทางที่ฉันเนี่ยจะได้ทัวร์แล้วก็ เรียนรู้เรื่องราวของ
Jack the Ripper?
Jack the Ripper ด้วย โอเค ชัดเจน Jack the Ripper มันก็ต้องที่หอไอเฟลแน่นอน อุ้ยถุยไม่ใช่
Come on, you know this.
<laughs> ไม่เอานะ เธอก็รู้นี่ อย่างโง่ อย่างโง่ เอ้าทำไมต้องด่าด้วยอแมนด้า โอเค โอเค <laughs> อันนี้ก็ได้นะฮะ ไม่เล่นละ
We're going to London!
ลอนดอนยังไงล่ะ เราจะไปที่ลอนดอน
A ticket to London is four coins, and I only have three.
มันต้องใช้สี่เหรียญเลย ล่ะแต่ เรามีแค่สามอ่ะ
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
ไม่รู้จะไปหา ที่ไหนแล้ว ว่า
I might as well not even go.
สงสัยคงไม่ได้ไปแล้ว
Wait a minute.
เดี๋ยวก่อน นะ
I have a coin in my pocket.
ฉันเจออีกเหรียญหนึ่งแล้วในกระเป๋าฉัน
Now I have four.
ครบสี่เหรียญแล้ว
That's enough for our last stop.
มากพอจะได้ไปแล้วเอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
No, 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 go away!
ไม่ไม่ ไม่
Get this weirdo out of here!
ออก ไปน่าจะตัวประหลาดเฮ้ย อะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย หนูอ่ะ หนูตัวโคตรใหญ่ เอ้า ทำไมอ่ะ เออหรือต้องกดวะไอ้ที่ว่ากูไม่ ได้กดนี่ว่ะ
No, no, no!
ไม่ไม่ไม่
He ate one of my coins!
เหรียญฉันหายไปแล้ว มันเอาเหรียญฉันไปอ่ะ หายไปหนึ่งเหรียญอ้าวชิบหาย หนูขโมยเหรียญ โอ้ ชิบหายแล้ว
I wanna go on my trip!
ฉันอยากจะไปเที่ยวอ่ะ
Where can I find more coins now?
แล้วฉันจะไปหาเหรียญมาจากไหนอ่ะ ไปขายไตดีไหม <laughs> ขายไตได้ราคาเยอะเลยนะ <laughs> ไปขอทานก็ได้ โอ้โหเอ้ย <laughs> โถรังสาร เอาแล้วชิบหายแล้วกูทำไงอ่ะ
Wow, you're smart.
ว้าว เธอฉลาดจุงเบย
There's always all kinds of stuff under sofa cushions.
มันน่าจะอยู่ที่ใต้โซฟาสินะ เฮ้ย ได้มาแล้ว สามเหรียญเลย โอเค
Oh, hey, it's time to catch my train.
เอาละ ได้เวลานั่งรถไฟกันแล้ว เย้ ได้ไปกันแล้ว <laughs> กระปุกออมสินหมูแค่ตัวเดียวนะฮะ ได้ไปถึงสามที่เลย โอ้ my god เป็นการผจญภัยที่ฟุ่มเฟือยมาก
This is fun, I guess.
<laughs> สนุกจังเลย
But I wish I really could go see the world.
แต่ฉันภาวนาว่าอยากจะไปที่แบบนี้จริงๆจังเลย อ้าว จบแล้วเหรอไม่รู้เสียงอะไรวะ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ แม่งยื่นเทปมาให้โอเค มึงไม่ได้จะมาจับหัวกูขึ้นไปกินบนข้างบนนะ มือเลย <laughs> เพราะมือโคตรยาวเลยให้ตายเหอะ ขอบคุณมากนะแต่คราวหลังมึงเอามาให้ดีๆก็ได้ มันเสียค่าซ่อมเพดานไหมเนี่ย อีเวน อ๋อที่แท้คือเสียงมึงนี่เองใช่ไหม มือสีดำปริศนา โอเค เทปสุดท้าย
It gets awfully lonely in here at night.
เทป นี้ อะไรวะ
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
หึ อะไรวะ
It makes me think about what...
ฉันต้องอยู่คนเดียวตอนกลางคืน
Okay, which toothbrush do you think I...
โอเค มาแปรง ฟันก่อนนอนกันเถอะ
I know which one you like. The blue one.
อุ๊ย
How did you get...
เจ้าหนูนี่วะแกนี่ที่ขโมยเหรียญฉันไป
Who even are you? Go away!
ไปให้พ้นเลยนะ เฮ้ย
We shouldn't talk about them.
เราไม่ควรพูดถึงมัน
Hi, I'm Amanda.
เฮ้ยอย่าบอกนะ ว่าฆ่าหนูตัวนั้นอะ
Hi, I'm Amanda. Hi, friends. You didn't help me at all.
ไง เพื่อน
So you'd better find something good for me. But I guess we all get a little scared at night, right?
เราคงต้องกลัวหน่อยสินะคืนนี้
What are you afraid of?
แล้วเธอล่ะกลัวอะไร Get ready for an adventure for สองศูนย์สองสี่ โอเคครับ เกมนี้วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ Holy crap <laughs> อะไรวะ งง เอาจบแล้วนะครับผม demo มีแค่นี้ ก็คือว่าเหมือนอแมนด้าเนี่ยจะฆ่าหนูตัวเมื่อกี้หรือเปล่า เพราะว่าอแมนด้าบอกว่าไอ้หนูตัวนี้มันขโมยเหรียญฉันไป แล้วมันก็บอกว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องมันอีก แสดงว่าอแมนด้าเนี่ยอาจจะฆ่าหนูตัวเมื่อกี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าฉากมันถูกแบบเซ็นเซอร์ไง มันตัดออกไป มันน่าจะแบบมีความโหดร้ายมากนะฮะ โอเค <laughs> เฮ้ย ก็ถือว่างงอยู่นะ <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่ แต่ว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมก็จบแล้วนะฮะสำหรับ demo Amanda the Adventure ทู นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะได้ความบันเทิงในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้านะฮะสำหรับโปรเจกต์นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ Get next time goodbye แล้วเจอกันนะครับผม Here we go.